สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มคือเก่านะครับ อันนี้ลูกซีวายเพิ่งก็ได้ ยืนแล้วนะครับก็แข็งแรงเติบแล้วได้กินนมไปก็ยืนแล้ว ถือว่าแข็งแรงอยู่ครับย่างได้อยู่ ถือว่าย่างก็ยังบ่แข็งปานใด เพราะว่าอยากเป็นขาสูงแต่แม่เนาะครับ ถ่ายอีกจักแบบอาทิตย์พอละครับขาก็จังสิ แข็ง นี่นะครับ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับผม เป็นตัวแม่นะครับ แม่เพิ่นก็ เป็นงัวโบดนะครับแดงโบด เดี๋ยวสิมาถ่ายทั้ง แต่ว่าเป็นย้อนแสงนะครับ นะครับเบิ่ง ไปเรื่อยๆ ถือว่าออกมาแข้งขาใหญ่ครับลูกซีบาย ตัวก็สูงได้แม่ครับหน้าสันๆคือพอครับ น้องก็ยังบ่ออกนะครับน้อง แม่เพิ่นก็ กินใบกล้วยนะครับ นี่ก็เป็นน้องเมสซี่กับแม่นะครับ เมสซี่ นี่ ก็จะเป็นน้องจิ๋วครับ น้องจิ๋วนี่เป็นเอื้อยของ น้องถุงเงินนะครับ นี่ก็เป็นพ่อบ้านๆครับลูกตัวแรกของแม่ น้องถุงเงินเฮา แม่เขาเล่ตัวนี้นะครับ กำลังกินหญ้านะครับ เล่มหญ้า อืมเสียมองนอนอีกแล้วครับ นี่ถือว่าหมานอยู่ครับได้เพศเมียนะครับ ตอนต้นปีนั้นได้แต่เพศผู้ครับ สองโต เพศผู้เบิดเลย ได้เพศเมียครับของฟาร์มเฮา ตัวที่สาม ปีนี้ได้หาโตครับ แต่ว่าเขาก็สมพอนอกตัวแรกนะครับ อีกสี่ตัวก่อนนั่นเป็นพอบ้านๆครับพอโค้มโตนะครับ โอ้นอนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเขาสิมาถ่ายอัปเดต พัฒนาการของเพิ่น ให้เบิ่งนะครับว่า สิเป็นจังไดเนาะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโชควิเชียรฟาร์มด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ